ฟานไดจ์เมืองไทยครับผมผมเห็นคลิปแล้วเนี่ยถึงกับตกใจครับผมอะไรจะเหมือนกันขนาดนี้ ลองไปดูคลิปกันครับ นี่ครับผมดูลักษณะท่าทางนะครับผมเป็นกัปตันทีมอีกต่างหากนะ แล้วก็ใส่เสื้อเบอร์สีด้วยนะครับ อ่าดูครับผมดูการเข้าสกัดบอลครับ นี่ครับดูการอ่านบอลครับผมนี่นี่นี่โอ้โห โอ้โหผมว่าเหมือนอยู่นะครับผม เออ ดูจังหวะเข้าบอลครับ ดูท่าทางการแบบการจ็อกกิ้งการแบบจังหวะ จังหวะบอลสายตาอะไรเหมือนเลยครับดูครับ โอ้โห ดูจังหวะวิ่งครับ นี่ดูท่าวิ่งก่อนครับท่าออกตัวอย่างเหมือนนะครับผม เออ นี่เหมือนทุกจุดจริง ๆ ครับ จริงนะนี่นี่ตึ๊บโอ้โหนี่ครับโวยวายยังเหมือนยกมือยังเหมือนครับไปตบมืออีก โอ้โห ไม่ธรรมดานะหน้าตาเหมือนโด หน้าตาเหมือนเมสซี่เนี่ยเราเคยเห็นนะครับผม แต่นี่เนี่ยเหมือนทั้งหน้าตาลีลาก็ยังเหมือนอีกครับผม โอ้โห ทีมชาติไทยต้องเรียกตัวแล้วครับอย่างเงี้ย